สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาดู All New Commuter กับการแต่งเพื่อวิ่งโรงงานนะครับ สายโรงงานไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับ วันนี้อาจจะสั่นนิดนึงเพราะว่าไกเดอร์มีปัญหาครับ วิ่งโรงงาน ต้องใช้เบาะสี่แถวครับ แล้วก็ เปลี่ยนจากเบาะผ้าไปเบาะหนัง เพื่อ การดูแลรักษาที่ง่ายแล้วก็ ไม่สกปรกด้วยนะครับ คือถ้าเป็นเบาะผ้าเราเวลาเราขึ้นรถอะแล้วมัน ทำ เราทำนู่นนี่หกอะมันจะเป็นภาพไม่สวยถ้าเป็นหนังเนี่ยมันจะป้องกันน้ำฝุ่นได้ดีนะครับ แล้วก็รักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับ เบาะหน้าเหมือนกันเบาะหน้าจะ เปลี่ยนเป็นหนังหมดแล้ว ตัวนี้จะมีเครื่องเสียง ก็คือมีฟรีมีวิทยุ นิดหน่อยนะครับแล้วก็ power ตัวนี้ไม่มีทีวีเพราะว่าเน้นวิ่งโรงงานอย่างเดียว แต่ว่าเพิ่มความสวยหลังหลังคาโดยการใส่ไฟนะครับ ช่องแอร์มีไฟด้วย แล้วก็ครอบแอร์เผื่อไว้ล้างแอร์ได้ง่ายๆนะครับ ล้างแอร์ง่ายๆคือไงก็คือเราถอดเฉพาะตัวครอบนี้ออก โดยที่ไม่ต้องถอดหลังคานะครับ ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องรื้อหลังคาออกทั้งหมดเลย เพื่อที่จะล้างแอร์ ตัวนี้จะง่ายนิดนึง นะครับแต่จริงๆแล้ว คันนี้เขาถอดแอร์ออก ไปใส่ไมโครบัสไว้ท้าย เพื่อความเย็นความแรงนะครับ นี่ตัวนี้ ข้างหน้า เมื่อถอดแอร์ออกแล้ว มันก็จะโล่งๆอันนี้ติดไว้เผื่อใส่แป้นทีวีนะครับ แล้วก็เครื่องเสียง เอามาซ่อนไว้ข้างๆนี้ มีสองตัว มันก็จะยาวอย่างนี้เลย นะ แล้วพื้นก็จะเป็นพื้นยาง ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับเวลา อิฐหินปูนทรายขึ้นมาแล้วก็กวาดออกอย่างเดียวหรือไม่ก็ดูดฝุ่นเอา ไม่ต้องกลัวมันซึม เพราะว่ามันเป็นพื้นยางครับ ทำความสะอาดง่ายดูดฝุ่นง่าย เหมาะกับสายโรงงาน นั่งสบายด้วยเพราะว่าเราปั้นเสิร์ฟฟองน้ำ หัวหมอนพนักงานนั่งสบายๆอ่าใครเล็งสายโรงงานอยู่ทำสไตล์นี้ก็โอเคนะครับ สวยด้วย สวยดูแลรักษาง่ายทำสะอาดได้ง่าย นะ ขึ้นไปมันก็สะอาดอ่ะ ใครๆก็อยากจะนั่งนะ ส่วน ด้านหลังก็จะมี ซาวลำโพงท้ายนะครับแล้วก็อะคริลิกตรง ครอบแอร์ อันนี้ก็จะมีตู้ลำโพง ตู้ซับอยู่ข้างหลัง บึ๊บบึ๊บไปบึ๊บกันไป นี่จากด้านหลังดูวิวจากด้านหลังนิดนึง ก็จะประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ